ใครที่มีตู้เชื่อมMIGตู้เล็กๆสำหรับงาน DIY แล้วยังไม่ตอบโจทย์ รู้สึกว่ายังไม่สุด ต้องการจะกระโดดข้ามรุ่นไปตู้ใหญ่หรือว่ามีหน้างานที่ใหญ่กว่าเดิม ผมแนะนำเป็นตู้ตัวนี้เลยครับ KOVET MIG250 GWS สามารถเชื่อมได้ทั้งเหล็กสแตนเลสแล้วก็อลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้เนี่ยใส่ลวดได้สูงสุดถึง 15 กิโลกรัมด้วยกัน ระบบการเชื่อม 2 ระบบ MIG แล้วก็ MMA นะครับ
สามารถปรับไฟได้ 2 แบบนะครับ คือแบบ Synergic แล้วก็แบบ Manual ครับ
คลิปนี้เนี่ยเรามาดูการเชื่อมแบบ MIG กันก่อนนะครับสำหรับการเชื่อมระบบ MIG แบบใช้ก๊าซเนี่ยสายกาวจะอยู่ที่ขั้วลบนะครับแต่ถ้าเป็นการเชื่อมแบบ flux core ไม่ใช้ก๊าซให้ต่อสายกาวไปที่ขั้วบวกครับด้านหลังตู้นะครับเขาจะมีปลั๊กไฟ AC 36 โวลต์ให้ด้วยนะครับสามารถที่จะเอาเกจอุ่นก๊าซเนี่ยมาเสียบได้เลยนะครับตู้นี้เนี่ยใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับสามารถเสียบใช้กับไฟบ้านเราได้เลยคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทดสอบการปรับไฟแล้วก็ทดสอบการเชื่อมดูก่อนนะครับชิ้นงานของผมก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ หน้าตู้นะครับจะมีให้ปรับระบบ 2 ระบบด้วยกันก็คือระบบ MIG กับระบบ MMA นะครับถ้าเป็นระบบ MMA เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าปุ่มอื่นเนี่ยจะปรับไม่ได้เลยนะครับไฟจะดับหมดเลย แต่ถ้าเป็นระบบ MIG เนี่ยจะมีให้ปรับรายละเอียดอื่นๆด้วยนะครับช่องซ้ายสุดนะครับจะเป็นการปรับลวดเชื่อมที่เราใช้นะครับ ให้ปรับไปตามขนาดที่เราใช้เลยนะครับผมใช้ 0.8 ก็จะปรับไปที่ 0.8 ครับ ช่องถัดมานะครับเป็นการปรับเลือกก๊าซที่ใช้นะครับ
เป็นก๊าซ CO2 กับก๊าซผสมก็เลือกไปที่ก๊าซ CO2 ครับ
ถัดมานะครับมีให้เลือกแบบ non synergic กับ synergic นะครับตัว non synergic เนี่ยจะเป็นระบบแบบ manual นะครับเราจะต้องปรับแอมป์แล้วก็ปรับโวลต์ด้วยตัวเราเองนะครับโหมดนี้เนี่ยคนใช้งานอาจจะต้องเป็นงานเชื่อมอยู่บ้างถึงจะปรับได้นะครับข้อดีก็คือมันสามารถปรับได้ละเอียดแล้วก็ตรงตามหน้างานที่เราต้องการเลยครับแต่ถ้าเราปรับเป็นแบบ synergic นะครับเราสามารถปรับไปที่ปุ่มแอมป์นะครับตัวโวลต์เขาก็จะคำนวณให้เราอัตโนมัตินะครับโหมดนี้เนี่ยสะดวกเลยครับสำหรับคนที่ยังปรับไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ก็ช่วยได้เยอะเลยครับสำหรับคนที่ปรับเองนะครับปุ่มแอมเนี่ยจะเป็นปุ่มปรับของกระแสนะครับผมส่วนตัวโวลต์เนี่ยจะเป็นการปรับแรงดันนะครับช่องด้านบนนะครับมีให้เลือก 2T 4T แล้วก็ตัว T ตัวเดียวนะครับเป็นในส่วนของการควบคุมหัวเชื่อมนะครับ 2T เนี่ยจะเป็นการกดค้างเพื่อเชื่อมแล้วก็ปล่อยหยุดนะครับก็เป็นระบบที่เราใช้กันปกติเลยนะครับส่วน 4T เนี่ยจะเป็นการกดปล่อยเพื่อเชื่อมนะครับตัวเครื่องก็จะเชื่อมยาวๆเลยนะครับแล้วก็กดปล่อยอีกทีเพื่อเป็นการหยุดเชื่อมครับ ส่วนตัว T ตัวเดียว
จะเป็นฟังก์ชันการเชื่อมแบบ spot นะครับก็คือจะเป็นการเชื่อมแบบต่อเนื่องนะครับโดยจะมีการตั้งเวลาหยุดนะครับเวลาเชื่อมแค่กดสวิตช์ปืนค้างไว้นะครับเครื่องก็จะทำการเชื่อมหยุดให้เองอัตโนมัติเลยนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่เหล็กบางนะครับเป็นการเชื่อมแท็กนะครับเพื่อลดการทะลุของชิ้นงานครับผม
ผมจะทดลองปรับไฟไปที่ 160 แอมป์ก่อนนะครับผมส่วนโวลต์เนี่ยเขาก็คำนวณให้เพราะเราใช้เป็นระบบแบบ Synergic นะครับจากการที่เชื่อมนะครับฟังเสียงนะครับก๊าซน่าจะออกเยอะไปนิดนึงก็เดี๋ยวปรับก๊าซลงประมาณสัก 15 นะครับผมรอยเชื่อมที่ได้นะครับค่อนข้างที่จะหนานะครับผมว่าไฟน่าจะอ่อนไปแล้วก็เดินมือช้าไปนิดนึงเดี๋ยวเรา ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะครับผม ลองเพิ่มไฟไปที่ 200 แอมป์ 26 โวลต์แล้วกันนะครับ ก็เริ่มดีขึ้นนะครับผมแต่ว่าน่าจะแรงไป เดี๋ยวเราปรับลงมาอีกนิดนึงนะครับ ก็ทดลองปรับไฟไปเรื่อยๆนะครับ ให้เหมาะสมกับชิ้นงานของเรา เพราะว่าชิ้นงานแต่ละชิ้นมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว เราก็ต้องมาปรับไฟทำความคุ้นเคยกับตัวตู้ใหม่ที่เราได้มานะครับ ชิ้นงานของผมเนี่ยหนาอยู่ 4 มิลนะครับ ตอนนี้ผมได้ละ ปรับไฟไปที่ 160 แอมป์นะครับ 20 โวลต์ ความรู้สึกนะครับ ตู้เชื่อมตัวนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ ชุด feed ลวดเนี่ยเป็นเหล็กนะครับ แล้วมอเตอร์ที่ให้มาก็แรงดีนะครับ สามารถที่จะ feed ลวดหนัก 15 กิโลกรัมออกมาได้แบบสม่ำเสมอนะครับ ไฟค่อนข้างเสถียรเลยทีเดียวนะครับ อันนี้จริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับไฟบ้านของเราด้วยนะครับ เรื่องการเชื่อมกลางวันหรือว่าเชื่อมกลางคืนก็ต่างกันนะครับ เพราะว่ากลางคืนเนี่ยจะมีการใช้ไฟที่มากกว่านะครับ ก็ไฟอาจจะตกได้นะครับผม การเชื่อมนะครับ ข้อสำคัญเลยก็คือการปรับไฟแล้วก็การเดินมือนะครับ การเดินแนวนะ ผมก็จะให้ความสำคัญ 2 อย่างนี้มากที่สุดนะครับ ก็จะต้องฝึกบ่อยๆนะครับ ผมหัดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะชินเองครับ อันนี้จะเป็นการฝึกด้วยตนเองนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ถูกต้องตามทฤษฎีอะไรหรอกครับ แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีวิธีหรือความถนัดของตัวเองที่แตกต่างกันไปนะครับ แต่ถ้าอยากเป็นจริงๆเนี่ยเชื่อมได้ตามทฤษฎีเนี่ยก็ให้ไปลงเรียนตามสถาบันต่างๆครับ
โอเคผมก็เป็นตู้เชื่อมอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะกระโดดข้ามงาน DIY ละจะ advance มากกว่านั้นแล้วนะครับผมก็ตู้ตัวนี้เลยนะครับ สามารถที่จะเชื่อมอลูมิเนียมได้สแตนเลสได้เหล็กได้นะครับ เป็นเชื่อมแบบอาร์กอนก็ได้นะครับผม flux core แบบไม่ใช่ก๊าซก็ได้ MMA ก็ได้นะครับผมก็วันนี้ได้ทดลองเป็นการเชื่อมแบบใช้ก๊าซ CO2 นะครับผมก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับ การจับตู้เชื่อมครั้งแรกนะครับ ผมทดลองการปรับไฟอะไรต่างๆสำหรับตู้ตัวนี้นะครับ ผมก็เชื่อมเหล็กประมาณนี้ก็จะปรับไฟไปประมาณนี้นะครับ ผมแต่แต่ละตู้มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ เราจะต้องถ้าจับตู้ใหม่เนี่ยเราจะต้องมา ทำการเขาเรียกอะไรอะคำหาสักนิดหนึ่งนิดเดียวไม่นานถ้าเราเป็นนะครับ ผมแต่ถ้าใครไม่เป็นตู้ตัวนี้มีระบบ Synergic นะครับผมสามารถที่จะคำนวณการปรับโวลต์ปรับแอมป์ไปในตัวนะครับ ผมสำหรับมือใหม่ก็ง่ายนะครับ ของ KOVET ครับผมสุดยอด อันนี้เป็นระดับอุตสาหกรรมอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องความทนทานแล้วก็เรื่องของประกันเยี่ยมเลยครับผม